สวัสดีครับ สวัสดีเครือพิมาย นะครับ ข่าวสถานีบ้านผือทีวีนิว ข่าวออนไลน์ประจำอำเภอบ้านผือครับ วันนี้วันเสาร์ที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น นายสามารถหมั่นนอก นายอำเภอบ้านผือ พร้อม ด้วยคุณนายศิริโฉมหมั่นนอกภริยานายอำเภอบ้านผือ นำ หัวหน้าส่วนราชการ องค์การบริหารส่วนตำบลหายโศก ผู้ช่วยอำนวยการ พร้อมคณะครู โรงเรียนบ้านดงหวายดงขวาง เจ้าหน้าที่รพสตดงหวายกำนันผู้ใหญ่บ้านและกลุ่มประชาชนจิตอาสาตำบลหายโศกอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ได้ทำความสะอาดและเก็บกวาดล้างฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ ในบริเวณโรงเรียนและอาคารโรงเรียนทุกหลังเพื่อเตรียมความพร้อมก่อน ทำการเปิดการเรียน การสอนในวันจันทร์ที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่กระจายของ โรคติดเชื้อไวรัส โคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อสร้างความมั่นใจและ แก่คณะครู ผู้ปกครอง นักเรียน โรงเรียนบ้านดงหวายดงขวางตำบลหายโศกอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรม จำนวน สองร้อย ในครั้งนี้ วันนี้นายอำเภอบ้านผือนะครับได้ลงพื้นที่มา ฉีดน้ำนะครับล้างด้วยมือของท่านเองเลยนะครับผมนะพร้อมคุณนายสิริโฉมมันนอกนะครับ
ผมจ่าเอกปฏิบัติศักดิ์หัวหน้าชุดจิตอาสาภัยพิบัติตำบลหายโศกได้นำกำลังพี่น้องจิตอาสาพร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ประกอบกับ ทางโรงเรียนบ้านดงหวาย คณะครูร่วมทำกิจกรรม Big Cleaning Day บัดนี้พร้อมแล้วครับ
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับพี่น้องจิตอาสาภัยพิบัติท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ช่วยนะครับท่านคณะครูและก็พี่น้องผู้ปกครองนะครับที่ได้เดินทางมาร่วมทำกิจกรรมในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยความเคารพกราบขอบคุณครับ
พี่น้องจิตอาสาความเคารพท่านประธานในพิธีตรงหน้าไอ้หยุด มือลง
ครับแยกย้ายกันทำความสะอาดครับ ในส่วนหนึ่งทำความสะอาดฉีดพ่นล้างเอาเอารถล้างล้างที่สนาม
ไม่ว่าจะเป็นจากอบตนะคะ จิตอาสา ผู้นำชุมชน
อยู่
โปรดติดตามข่าวบ้านผือทีวีนิว เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านผือทีวีนิว ดอท คอม ใน Google YouTube และเพจ Facebook สวัสดิ์เครือพิมาย สวัสดีครับ